Getting freaky on a Friday night yet.
Three, two, one, go! Three, two, one, go! Three, two, one, go! Three, two, one, go!
ข้างใน โอ้ยเขาจะอ้วกไอ้ห่านเจอผมแน่เจอผมแน่เจอแน่ไอ้ลาบเจอผม สักหน่อยหน่อยแม่บัก เจอ
แล้วแม่เอาจริงแล้วเออเอาจริงละแม่งอย่าบ้า เสียงทุเรศเลย อ้าว โปนะ โอ้โปนะ ลาโป ไม่เกี่ยวกระจอก อ่าด่าด่าด่าเกมก็ไม่ได้เยอะตลอดอะโทษเกมเนี่ยเด็กกระโปรงเนี่ยโทษเกม แม่งความจริงความจริงผมแม่งเล่นกากไอ้ห่านเป็นพวกเด็กกระโปรงชอบโทษเกมกูบ้า ไม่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 นับไม่นับ มาวะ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 เอ้ยเฮ้ยมามาวะมาวะอะไรก็เหมือนเดิมมาแหละฮะ โอ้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 ยเผลอแย่กว่าเดิมเนี่ยเฮ้ยมาว่ะโอ้โหแต่พลาดอีกตัวนี่คือตายไอ้ห่าน ปูปาปีปูปาเลยปาปีปูกดไปทันเว้ยบ้าให้ดูกดทันบ้าบ้าไม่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 นับไม่นับไอ้ลามันโกงผมอ่ะมันแพ้ทางไอ้แบบปุ่มหลายๆปุ่มซ้อนกันกูไม่ใช่ลูฟี่ด้วยอย่าบ้ามากต่อยร้องไห้ เกิดอะไรขึ้น มาวะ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 พี่เราโหดเกินอย่าบอกใครเชียว ปูปีปาปาปูปูปาลาปูปีปูลาปูปาปีปูอะไรก็ไม่รู้บ้าบ้าไม่ไม่ไม่เกมมันบั๊ก ความจริงผมชนะหลายรอบแล้วมันไม่ยอมขึ้นคะแนนผมเกมแม่งตูดโคตรตูดนะ ไม่ใช่ใจร้านมันตูด เจ๊เนี่ยเจ๊เนี่ยเอาจริงอะเอาจริงจริงนะ เฮ้ยมาวะมาวะมาวะโอ้โหกากกว่าเดิมอีกนะมาวะอะไรของของพี่ครับบ้าบ้าเอาเกมบ้า เกมกระจอก เกมกระจอกกระจอกอย่าโทษเกมไอ้ควายตัวไอเด็กกระโปรง เออพูดคนเดียวก็เป็นนะ ไม่ไม่ไม่ ปีปาโปปาโปปาปีปาปาโปปาโปโอ้โหก็ไม่ทันมันเร็วเกินนะผมร้องไห้เราปีปาปาโลปีปาเฮ้ยมาวะมาวะมาวะไอ้โอ้ยเฮ้ย โปเกมอนทนไม่ไหวแล้วเว้ยโหเกินไปแล้วเกินไปแล้วร้องไห้ใส่อ่ะ โหร้องไห้ใส่อ่ะก็เกินไป เจอเจอไอ้ลาบร้องไห้แน่อันนี้เอาจริงแบบจริงจังอ่ะโอ้โหเอาจริงจังแม่งพลาดรัวๆเลยฮะโอ้จะตายแล้วเนี่ย โอ้ตาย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 โอ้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 พอพอไม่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 ละไม่ไม่เลยแหละแม่งยากเกินเออร้องไห้ พอเลย
ขอบคุณคุณ you know ที่ส่งแฟนอาร์ตมาด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ส่งแฟนอาร์ตมา <laughs> ดูผมกำลังยกคนวาดอยู่เลยนะฮะคนวาดนี่ ระวังโดนทุบหัวยู่นะฮะแต่อยากจะบอกว่าชีวิตจริงผมนี่อย่างแห้งเลยนะ <laughs> นะฮะก็ขอบคุณมากนะครับนี่ตัวเสื้อผมแบบดูมีชื่อช่องผมลิขสิทธิ์แท้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับพอดีผม ผมหล่อเกินอ่ะเออไม่ได้พูดเยอะ <laughs> ล้อเล่นนะครับขอบคุณคุณเวลี่แซที่ส่งแฟนอาร์ตมาด้วยครับคุณนายเกลก็ขอบคุณมากนะครับที่ส่งมาคือตัวละครนี้มัน <laughs> สลืมสลือน่ารักดีนะคล้ายๆผมอยู่นะเออแต่ภายในหน้ากากของเขาอาจจะมีหน้าแมวอยู่ก็ได้นะเพราะว่าผมต้องมีหน้าแมวนะเข้าใจไหมเนี่ย ฮะลิขสิทธิ์แท้แก <laughs> นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ส่งมา น่ารักอ่ะ กิมิโนโตเดโดเดนัสอิสมามานิโน